สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักกัน คนรักเก่าจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม คนที่เลิกกันไปแล้วตะกี้เลิกกันเมื่อวาน เลิกกันไปนานแล้ว เขาจะกลับมาไหม เรามาดูกันมากันที่ ธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ทะเลาะกันเมื่อวานทะเลาะกันตะกี้เลิกกันไปนานเขาจะกลับมาไหมควรรอหรือควรพอ เขายังรักเราอยู่ไหม เขารักเราบ้างไหมอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ ไปถามเขากันไหมบางคนก็ถามเขาไม่ได้อยากจะพูดออกไป แต่ก็ไม่อยากพูดออกไปอ่ะมาเขาจะกลับมาไหมเขาคิดหนักเขาคิดมาก เขาเบื่อเขาเซ็งเขานอยเขายังไม่ได้ตัดสินใจเขาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงรอให้เขาอารมณ์ดีก่อนเขาเป็นคนใจร้อนชอบควบคุมชอบ control โอ้แม่เจ้า มันมีปัญหาอะไรกันมี The Tower เข้ามาเลย ใจร้อนด้วยความหุนหันพลันแล่น อารมณ์คือหุนหันพลันแล่นใจร้อนคิดหนักคิดมากคิดมาย คิดถึงความสัมพันธ์คิดน้อยใจคิดสารพัดคิดเลยแล้วความคิดนั้นก็ทำร้ายตัวเองก็ บางทีความคิดของคน มันก็แสดงออกมาทางอารมณ์ความรู้สึกได้ปล่อยของอ่ะนึกออกป่ะเหมือนได้ปล่อยของไปสักทีเขาก็รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างนี้เปล่าอารมณ์ประมาณนั้นเปล่า คือถามว่าเขาจะกลับมาไหมคนรอรักเก่าเขาจะกลับมาไหม รอก่อนนะรอก่อน อาจารย์มองว่ารอก่อนตอนนี้เนี่ยในใจของเขาเนี่ยในความรู้สึกของเขามันเบื่อมันเซ็งมันนอยแล้วก็อารมณ์ไม่ดีอยากตัดอยากเลิก The Tower อยากจบ บางทีมันอาจจะมาจากเรื่องของความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกกันก็ได้เนี่ยเจ็ดดาบมีใครทำอะไรลับหลังกัน คุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเขาทำอะไรลับหลังคุณ ไปจับได้ว่ามีใครทำอะไรลับหลังรักน่ารักอยู่ รักน่ารักผลประโยชน์ก็มีร่วมกันด้วย <laughs> เขาก็รักอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่รักผลประโยชน์ก็มีแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้มันจบไปแบบนี้อะไรอย่างนี้ป่ะ อารมณ์คือแบบว่า โมโหโทโสค่ะช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายๆค่ะมันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เบื่อกันมานานแต่สิ่งที่มันจะดึงใจได้นั้นคือหนึ่งให้อารมณ์เย็นๆก่อนนะให้เขาอารมณ์เย็นๆให้เขาคิดได้ให้เขารู้สึกได้ว่าคำพูดที่พูดออกมามันทำให้คนอื่นเสียใจไหมเวลาทะเลาะกันทำไมพูดอย่างนั้นพูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้อารมณ์นี้ ให้เขาคิดได้ก่อนว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันเราสองคนน่ะมันยังไปกันได้ไหมมันยังมีประโยชน์อะไรต่อกันไหมคะ คุณมีประโยชน์กับเขาไหมเขามีประโยชน์กับคุณไหมหรือว่าอยากจะเลิกกันไปโดย ปล่อยสถานการณ์ให้มันเป็นแบบนี้ มันยังมีเวลาที่เราจะ เขาเรียกว่ามันยังมีเวลาที่เราจะดูมันยังมีเวลาให้เราได้ ทบทวนให้เราได้ ใจเย็น ดูเขาอาจจะแบบใจร้อนน่ะด้วยความใจร้อนด้วยความโมโหโทโส ด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดมาก่อนหรืออาจจะเป็นการสะสมในเรื่องของอารมณ์ที่มันขุ่นมัวมายาวนานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จะรู้สึกแบบเนี้ยมานานแล้วนะฉันก็ไม่ไหวแล้วนะกับความสัมพันธ์แบบนี้นะและยิ่งไปรู้ถึงความไม่เป็นธรรมยิ่งไปรับรู้ถึงความรู้สึกที่มันไม่อินใจ ความรู้สึกที่มันไม่อินใจคืออะไร คือบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเขาอารมณ์มันไม่ได้ตามที่เขาต้องการหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้สั่นคลอนหรือว่าเกิดความบาดหมางกันหนักมากอ่ะ พอความสัมพันธ์นี้บาดหมางกันหนักมากเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ด้วยความโมโหด้วยแล้วสิ่งที่เก็บกดไว้ในใจด้วยแล้วความมาแต่ใจของคนด้วยแล้วเนี่ยมันก็พากันไปใหญ่โตเลย เขาจะกลับมาไหมเหรอ รอก่อนกลับ ถ้าถามว่าจะกลับมาไหมกลับแต่ต้องรอเวลาใช่ เขาอาจจะโมโหเรารักกันไม่ดีนะบางทีเป็นรักซ้อนด้วยอาจารย์มองเห็นเนี่ยอาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้นะรักไม่ดีแต่ก็อยากมีกันไว้ พอเราอยู่ด้วยกันก็พากันชวนทะเลาะกันไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ทะเลาะกันไม่พอใจซึ่งกันและกันบาดหมางกันแต่พอไม่อยู่ด้วยกันก็คิดถึงกันมันมีอารมณ์ทั้ง รักทั้งแค้นทั้งรักทั้งเจ็บทั้งรักทั้งจุกทั้งรักทั้งไม่โอเคเลยมันมีอารมณ์นั้นร่วมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ใจเย็นก่อนค่ะ รอได้ไหม เราควรรอไหมเราควรรอไหมคะ10 ดาบเราก็เจ็บเราก็ไม่อยากรอเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะฉันก็ไม่โฟกัสงานโฟกัสเงินแล้วก็หึงอะไรเนี่ยเธออะไรนักหนาเธอจะโฟกัสแต่กับฉันงานการเธอไม่ทำหรือไง อะไรประมาณเนี้ยควรรอไหม รอได้รอได้ค่ะคุณยังมีความสัมพันธ์ที่ยังเชื่อมต่อ อาจจะบางคนอาจจะเป็นเจ้านายกันลูกน้องกันบางคนอาจจะ support กันในเรื่องของเป็นหุ้นส่วนเป็น partner เป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของ ความรักที่มันไม่ได้มีแค่องค์ประกอบในความรักเลยนะ เพราะฉะนั้นรอได้ไหมรอได้ รอได้แต่รอเราจะได้อะไรไหมเหรอ ถ้าถามว่ารอแล้วจะได้อะไรไหม รอเราจะได้อะไร รอเราจะได้อะไร ได้ความสุขไหมความสุขมีปนกับความทุกข์รอแล้วได้ความหงุดหงิดใจรอแล้วโมโหใจรอแล้วมันก็มีความรักอยู่ตรงนี้มันมีกรรมร่วมกันอยู่คุณสองคนอะ จริงๆนะ มันเป็นกรรม รอแล้วจะได้อะไรมันเป็นกรรมเก่าเป็นกรรม ที่ทำให้เราสองคนอาจจะไม่เป็นรักที่ราบรื่นแรกๆมันเป็น passion มากเลยบอกเลย แรกๆนะมาโอ้ยมันดีแรกๆนะโอ้ยมันสุขสมอารมณ์หมายมันดูมีแรงดึงดูดมหาศาลมันรู้สึกว่าทำไมฉันมี พลังแบบกับคนคนนี้มากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแรงดึงดูดที่เราไม่อาจห้ามใจได้เป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลย นะจ๊ะเพราะฉะนั้น รอได้ไหมรอได้ทำไมรอไม่ได้ใช่ รอแล้วได้อะไรรอก็ได้กลับมาคุยกันแหละการกลับมาคุยกันการคอมมิตกันการโมโหใส่กันก็ยังมีให้เห็นอยู่ตรงนี้ รอแล้วได้อะไรรอแล้วไม่ได้อะไรหรอ ก็ได้ ได้กลับมาดีกันจริงๆได้กลับมาดีกันแหละแต่กลับมาดีกันแล้วความสัมพันธ์ก็คงเดิมแหละค่ะ ใช่เพราะว่าคุณสองคนเป็นรักที่มีกรรมอ่ะ เราต่างคนต่างอยู่กันแล้วไม่มีความสุขมันมีทั้งความหึงหวงมีทั้งความหวาดระแวง มีทั้งความทุกข์ที่มีต่อกัน มีทั้งความสัมพันธ์ที่เราไม่อาจมองข้าม ใช่มันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นจริงๆนะ แต่เราก็รักกันไม่ใช่เหรอ รักกันไหม เรารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เราไม่มีกันและกันและเราอาจจะไม่โอเคกับจุดนี้ ใช่ไหม อารมณ์นั้นไหมคะ เขารักเราบ้างไหมเขารักเราไหมเขายังรักเราอยู่ไหม ทะเลาะกันจะขนาดนี้โอ้ยตบจูบตบจูบแน่ๆเลย จริงๆมันเป็นความรักที่เหมือนแสนหวานแต่ก้นเปรี้ยวตบจูบตบจูบอ่ะเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็ดีกันแล้วเดี๋ยวก็มาง้อกันแล้ว เดี๋ยวก็ใส่อารมณ์ใส่กันแล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่าอะไรเนี่ย คือเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็โมโหใส่กัน เดี๋ยวก็ อารมณ์ประมาณไหน อารมณ์เหมือนประมาณที่คนสองคน อาจจะ บางครั้งอาจจะเอาแต่ใจของตัวเองมากเกินไปอ่ะ เราอยากได้เขาไม่ให้ เขาอยากได้เราไม่ให้อย่างเงี้ยก็ได้นะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์นี้ มันจะดีได้ไหม มันจะดีได้แต่ว่าคุณสองคนต้องอย่างที่บอกแล้วต้องอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันค่ะต้องใจเย็นต้องอารมณ์อร่วย ต้องคอย คือเขาเรียกว่าคอยถนอมน้ำใจกันสักนิดหนึ่งอย่า อย่าแรงเกินไป หรืออย่าเอาแต่ใจมากเกินไปเพราะมันมีความเอาแต่ใจอยู่ตรงนี้ พอความเอาแต่ใจ หรือพอมันเกิดความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่จะทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้อะมันก็เลยเกิดปัญหาใหญ่โตน้อยอกน้อยใจเสียใจโมโหแถมความสัมพันธ์เนี่ยนะมันมี มันเหมือนกับคุณสองคนมีความสัมพันธ์ที่มีขอบเขต หรือความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขต่อกันและกันใช่ยิ่งถ้าเป็นรักซ้อนเนี่ยมันเงื่อนไขมันเยอะอยู่แล้วเวลาก็ไม่มีให้ต้องหลบหลบซ่อนๆต้องมันไม่มีเวลาจะไปไหนด้วยกันก็ไม่ได้จะเปิดหน้าเปิดตาก็ไม่ได้เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยมันเยอะอยู่นะ เงื่อนไขมันเยอะอยู่เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ ก็ลอง ดูถึงความสัมพันธ์ที่ลดเงื่อนไขลงสักหน่อย ลดความต้องการสักหน่อยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นก็ได้นะจ๊ะโอเคไหมขอให้แนะนำสามถ้วยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรใจเย็นๆนึกถึงความสุขแต่ถ้าเป็นรักซ้อนก็บอกตรงๆนะเป็นได้แค่คนรักในนามไหม เป็นคนรักในนามอ่ะเป็นตัวจริงบ่ได้จริงๆนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ